สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆวันนี้คลิปวิชาเตรียมความพร้อม ก่อนอื่นเดี๋ยวครูสาวเรียกเด็กๆก่อนนะคะ เด็กๆตื่นแล้วยังเอ่ย คนไหนยังไม่ตื่นเดี๋ยวครูสาวจะตบมือเรียกเด็กๆหน่อยนะคะ หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้งเอาเด็กๆตื่นแล้วยังถ้าตื่นแล้วกินข้าวดื่มนมให้เรียบร้อยเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเตรียมความพร้อม เราจะเรียนเกี่ยวกับ อย่างที่หนึ่งก็คือ ขั้นแรกหรือว่าอันแรกอย่างแรกแล้วก็ตรงกลางแล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวครูสาวมี สัตว์มาให้เด็กๆดู เด็กๆดูนะคะเด็กๆ ทั้งหมดมีแมวสามตัว ตัวแรกคือตัวสีชมพู อันนี้เราเรียกตัวแรก อันนี้สีส้มตัวตรงกลาง สีส้มอีกตัวหนึ่งคือตัวสุดท้าย อันแรกกลางสุดท้าย ต่อไปอย่างอื่นบ้างปลาหมึก ปลาหมึกนะคะเด็กๆเด็กๆมองเห็นไหมคะ อันนี้ ตัวแรก ตัวกลาง ตัวสุดท้าย หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เด็กๆดู อันนี้ตัวแรกคือ ม้าลาย วัว หมีแพนด้าคือตัวสุดท้าย ตัวแรก ตัวกลางตัวสุดท้าย อีกครั้งนะคะตัวแรกคือม้าลาย ตัวกลางวัวตัวสุดท้ายหมีแพนด้า อันนี้ต่อไปเรามาดู สิ่งของที่อยู่ระหว่างผู้สาวยกตัวอย่างอันนี้อะไรคะเด็กๆเต่า อะไรคะม้าลาย วัว ครูสาวถามว่าอะไรที่อยู่ระหว่างเต่ากับวัว อยู่ระหว่างก็คืออะไรคะเด็กๆก็คือ ม้าลาย ต่อไปเราสลับกันบ้าง เต่า วัว แมว อะไรที่อยู่ระหว่างเต่ากับแมว อะไรคะเด็กๆ วัว ถูกต้อง ต่อไปครูสาวเปลี่ยน ต่อไปดู อันนี้ ปลาหมึก แก้ว ปลาหมึก อะไรอยู่ระหว่างปลาหมึกทั้งสองตัว ก็คืออะไรคะเด็กๆ แก้ว ต่อไปสักข้อก่อนนะคะ เด็กๆเอาเป็น ต่อไปมีอะไรคะเด็กๆ ปลาหมึก ขวดน้ำ แก้ว ครูสาวถามว่าอะไรอยู่ระหว่างปลาหมึกกับแก้วน้ำ ก็คืออะไรคะเด็กๆ ขวดน้ำ อันนี้ก็คือสิ่งของที่อยู่ระหว่างสำหรับการบ้านของเด็กๆวันนี้เหมือนเดิมหนังสือของเราเล่มเตรียมความพร้อม ครูสาวสั่งการบ้านสองหน้า ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า เรื่องที่สอนไปเมื่อกี้ อย่าลืมทำการบ้านนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ